ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova ในรายการ Pure Talk รายการ Mini Podcast ที่เราจะมาเล่าถึงเรื่อง Anything ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกม หรือเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของผม ผมจะมาแชร์ให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ เป็นครั้งที่สามแล้วครับสำหรับ Pure Talk ที่เรานั้นได้มาพูดคุยกัน แต่จากปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปเนี่ยมันก็ดูจะแปลกตาไปสักหน่อย เนื่องจากที่ว่า Pure Talk ใน part แรกครับ เรานั้นได้พูดถึงเรื่องราวของดาคินจากชูริมา และใน part ที่สองนั้นพวกเรานั้นได้พูดถึงเรื่องของเรสลอสและภรรยาสุดที่รักของเขาอย่างคาริสตา ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะดราม่ามากเลย แต่ว่าในครั้งนี้ครับพวกเราไม่ได้มาพูดถึงเนื้อเรื่องของ League of Legends แต่เรานั้นจะมาพูดถึงเรื่องราวของผมที่มีต่อเกมเกมนี้ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมถึงมาทำเป็น Pure Talk ล่ะ ก็ต้องบอกเลยครับว่าเนื่องจากที่ว่าเกม League of Legends Wild Rift เนี่ยมันเข้าแล้ว ซึ่งตัวผมนั้นก็ยังไม่ได้เล่น ดังนั้นแล้วก็อยากจะเกาะกระแสสักหน่อยนะโดยการที่มาทำเป็น Pure Talk นี่แหละ โอเคครับ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เพราะว่าเนื้อหาส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ที่เรื่องของการพูดใน Pure Talk เนาะ ดังนั้นแล้วครับ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ Pure Talk Third Talk My Story About League เรื่องราวของผมที่มีต่อเกมที่ชื่อว่า League of Legends โดยต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องของผมที่มีกับเกม League เนี่ยมันค่อนข้างเริ่มต้นได้ไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่ ในตอนที่ผมอายุยังละอ่อนน้อยครับ เป็นแบบช่วงเยาว์วัยมากๆเนี่ย ตอนนั้นครับผมก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างชอบเล่นเกม Point Blank มากๆ ก็ถ้าเกิดใครใช้ Garena ในช่วงนั้นนี่ก็จะรู้นะว่าเกมเรือธงของ Garena ในช่วงนั้นเนี่ยก็จะมี HoN กับ Point Blank ซึ่งตัวของผมครับที่ค่อนข้างชอบเกมแบบแนวยิงปืน First Person ในสมัยก่อนเนี่ยก็เผอิญได้เห็นเกมเกมหนึ่งครับที่อยู่ข้างๆ HoN หรือไม่ก็ข้างๆ Point Blank นั่นนะพอดี คือมันเป็นเกมที่แบบอยู่ระหว่างกลางของ HoN กับ Point Blank ไง ซึ่งก็คงไม่ต้องพูดนะครับว่ามันคือเกมอะไร League of Legends ครับ หน้าของทีโมแล้วก็โลโก้เก่าของเกมเนี่ยมันยังคงตราตรึงใจของผมมากๆ ถ้าเกิดใครจำได้นะครับ client สมัยก่อนของ Garena เนี่ยมันจะเป็นแถบด้านขวาที่มันเป็นแถบยาว แล้วก็จะมีไอคอนเนี่ยอยู่ไอคอนเกมเนี่ยอยู่ตรงฝั่งซ้ายๆของพวกแถบไอคอนนั้น ซึ่งนี่ครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมนั้นน่ะได้รู้จักเกมที่ชื่อว่า League of Legends ซึ่งบอกเลยว่าในตอนนั้นครับไม่ชอบเลย ผมไม่ใช่คนที่เล่นเกม MOBA มาตั้งแต่กำเนิดนะ ไม่ได้เล่น HoN ไม่ได้เล่น DotA มา แล้วก็พอมาเจอกับเกมอะไรแปลกๆที่แบบมีสามเลนแล้วต้องควบคุมตัวละครไปฟาร์ม creep แล้วก็แบบไปตีอีกฝ่ายเนี่ย มันดูจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับการเล่นในสมัยก่อนของผมนะ ซึ่งมันก็แบบมีระบบ Quick Match ด้วยที่เรานั้นต้องกด Play เพื่อรอห้องไม่ใช่การตั้งเซิร์ฟเวอร์เหมือนกับ Point Blank ไง ทำให้ตอนนั้นครับผมรู้สึกไม่ชอบเกมนี้เอามากๆ แต่แล้วครับเมื่อกาลเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งปีกว่าๆ ก็มีเพื่อนผมคนหนึ่งครับที่ตอนนี้ก็เป็นแอดมินในช่อง MasterNova นะได้มาบอกว่า เฮ้ยกายลองเล่นเกมนี้ดิ เราชอบมากเลยนะ ตัวละครแบบสวยงามมากโมเดลดีมากๆ ซึ่งตอนนั้นครับผมก็หลงเชื่อแล้วก็ถามเขาว่าแบบมันคือเกมอะไร เขาก็บอกมันคือเกม League of Legends ซึ่งตอนนั้นครับผมก็จำไม่ได้ไงว่าเกมที่ผมเคยเกลียดสมัยก่อนเนี่ยมันชื่อว่าอะไร จนได้เข้าไปดูในตัวเกมจริงๆเท่านั้นแหละครับ ก็รู้สึกว่าแบบมันแผลเก่าในสมัยก่อนเนี่ยมันกลับมาทำร้ายผมซะเหลือเกิน แต่ก็ถือว่ายังโชคดีครับที่ในตอนนั้นเนี่ยความคิดของผมเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อย หลังจากที่ได้อยู่ป .หก ครับก็เริ่มมีการติดตามข่าวสารเกมมากขึ้น ทำให้ผมได้รู้จักเกมอย่างพวก Dota สอง หรือว่าเกมอย่าง HoN และแน่นอนครับอย่าง League of Legends เองก็ด้วย ซึ่งตอนนั้นครับบอกเลยว่าก็เริ่มทำการปรับตัวแล้วก็เริ่มเข้าไปเล่น เหตุผลที่ผมเล่นเกมลีกมากกว่าเกม HoN หรือว่ามากกว่า Dota เนี่ย คือความแฟนตาซีของมันครับ ซึ่งไอ้คำว่าแฟนตาซีที่ผมพูดถึงนี่ก็คือเรื่องของภาพความเป็นการ์ตูนจ๋าแล้วก็ภาพที่มันแบบไม่ได้ดูโหดร้ายมากเกินไปนะครับ คือถ้าเกิดเราเทียบกันระหว่างภาพของเกม League of Legends แล้วก็เกมอย่าง HoN ในสมัยก่อนเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่า League of Legends แม้ว่าจะเป็น Summoner Rift Map เก่านะ มันดูมีความสดใสกว่าตัวเกมอย่าง Hero of Newerth หรือว่า HoN เนี่ยค่อนข้างพอสมควร ซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นครับที่ทำให้ผมได้เริ่มเล่นเกมนี้ แล้วบังเอิญว่าในตอนนั้นเนี่ยตัวของ League of Legends ครับได้ปล่อยแอนิเมชันอย่าง New Dawn ออกมาพอดี ซึ่งเป็นแอนิเมชันที่พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของ map Summoner Rift รวมถึง caster อีกคนหนึ่งครับที่ผมนั้นชื่นชอบมากในสมัยก่อน พี่หน้าเกมเมอร์ครับ ถ้าเกิดใครเป็นสาวกเกมลีกในสมัยก่อนเนี่ยก็น่าจะรู้นะว่าพี่หน้าเกมเมอร์คือใคร เขาครับเป็นยูทูบเบอร์หรือว่า caster ในสมัยที่แบบ League of Legends เนี่ยกำลังรุ่งๆเลย ที่ได้ทำคอนเทนต์มากมายครับเกี่ยวกับเกมลีกแล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่มีคุณภาพทั้งนั้น ซึ่งตัวของพี่นาคตอนนั้นครับก็ได้มีการปล่อยคลิปวิดีโอคลิปวิดีโอหนึ่งออกมาในชื่อของ trailer จริงใจของ League of Legends อะไรบางอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้มันนานมาก ซึ่งก็ได้มีการพูดถึงการอัปเดตของตัวเกมลีกครับทำให้ผมนั้นน่ะได้รู้จักกับตัวละครอย่างอาริ ลีโอนา นอติลุส เลนกา เดรเวน พวกนั้นแหละ ทำให้ตอนนั้นครับผมเริ่มจะมีความรู้สึกชื่นชอบในตัวของลีกเนี่ยมากกว่าสมัยก่อนซะอีก และหลังจากที่ผมได้เริ่มเล่นเกมนั้นครับไปประมาณ สามถึงสี่ เดือนเนี่ย ตัวของ League of Legends ครับก็ได้ทำการปล่อย Big Update ออกมาในการเปลี่ยนรูปแบบของ Summoner Rift ซึ่งตัวของผมครับที่เริ่มมีความผูกพันกับตัวเกมนี้ก็เริ่มจะติดตามสตรีมเมอร์หรือว่ายูทูบเบอร์ที่ทำในงานในสายเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นทั้งในแล้วก็นอกประเทศครับ ซึ่งก็มียูทูบเบอร์มากมายครับที่พูดถึงเรื่องราวของ Summoner Rift ที่เปลี่ยนไป ทั้งเนื้อเรื่องแล้วก็อะไรหลายๆอย่างครับที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาทำให้ผมเนี่ยเริ่มจะมีความสนใจเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของลีกครับ ประจวบเหมาะกับตอนนั้นครับที่ผมนั้นได้ไปเห็นวิดีโอ trailer ของ Vel'Koz ซึ่งมันก็เป็นวิดีโอ trailer ที่นานมากแล้วแหละ แต่ว่าผมนั้นเพิ่งจะได้มาดู ทำให้ผมแบบรู้สึกชอบตัวละครตัวนี้ครับ คือ impression แรกที่ผมมีต่อตัวละครอย่าง Vel'Koz เนี่ย ผมคิดว่ามันคืองูตัวใหญ่ ถ้าเกิดใครดูในจังหวะเนี้ย คุณจะแบบ ถ้าเกิดเป็นเด็กนะ คุณจะคิดว่ามันคือแบบงูที่มีเขาตัวใหญ่โผล่มาจากดินไง แต่พอไปดู Champion Spotlight ปุ๊บ ทำไมมันกลายเป็นปลาหมึกสามหนวดฟะ ตอนนั้นก็มีความคิดอย่างนั้นแหละครับ แต่ว่ามันก็ทำให้ผมนั้นน่ะเริ่มจะสนใจตัวละครตัวนี้ แล้วก็ได้ติดตามในเรื่องของ Vel'Koz เนี่ยอย่างจริงจัง โดยตอนนั้นครับผมก็ได้เริ่มจากการศึกษาประวัติของ Vel'Koz ตาม Client ของ League of Legends ที่แปลไทยเนี่ยได้ส่งมาในตอนนั้น คือถ้าเกิดใครนั้นยังจำได้นะครับ Client ของ League สมัยก่อนเนี่ยเราสามารถติดตามเนื้อเรื่องได้ เป็นเนื้อเรื่องแบบเต็มๆเลยนะ เขียนยาวๆมาเลย ซึ่งนั่นก็เป็นเนื้อเรื่องแรกครับที่ผมนั้นได้ติดตามมาใน League of Legends ถ้าเกิดใครอยากจะอ่านในเรื่องของ Vel'Koz ในช่วงนั้นนะครับ ก็ตอนนี้ได้ถูกเปลี่ยนเป็นเรื่องสั้นที่มีชื่อว่าเครื่องจักรแห่งการทำลายล้างนะครับ ก็เป็นเนื้อเรื่องที่ Vel'Koz นั้นได้บุกมายังชูริมาแล้วก็ได้ตามหาความรู้ครับจากเมืองเก่าหลายๆเมืองนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ผมอ่านเนื้อเรื่องของ Vel'Koz จบครับ ผมก็รีบไปหาเนื้อเรื่องอื่นเนี่ยมาอ่านทันทีเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่าง Twisted Fate ครับ หรือว่า Jax ที่เป็นตัวละครที่ผมชอบในสมัยนั้นมากๆ รวมถึงพวก Graves แล้วก็อาเซียที่เพิ่งมาใหม่ๆเนี่ย ผมก็เริ่มถูกดึงดูดด้วยโลกของ Runeterra ตั้งแต่ในตอนนั้นครับผม โดยต่อมาครับ กาลเวลาที่ผ่านพ้นไปเนี่ย มันทำให้ผมนั้นน่ะมีความรักในเกมลีกเอามากๆ และผมก็จะไม่บอกนะครับว่ามันมี moment ไหนที่ผมชอบในช่วงเวลานั้นที่ผ่านมา แต่ว่าเอาเป็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นครับ มันทำให้ผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าเนื้อเรื่องของลีกที่มันเพิ่มแล้วก็มีการแบบปรับแต่งไปเรื่อยๆเนี่ย มันน่าสนใจและควรค่าแก่การเล่าขานครับ ซึ่งในตอนนั้นเองครับที่ MasterNova เนี่ยเพิ่งถูกก่อตั้งมาใหม่ๆ โดยที่สมัยก่อนเนี่ยตั้งชื่อว่า Emperor Guy Channel นะ ตัวของผมที่ยังเด็กมากๆครับ ก็ได้เริ่มทำวิดีโอที่เกี่ยวกับการเล่นเกม อ่า ไม่ใช่เนื้อเรื่องนะ คือสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างชอบเล่นครับ แล้วก็ยังเล่นได้อ่อนๆมากด้วย ผมก็ลงคลิปแรกครับ เป็นการเล่นตัวละครอย่างเดเวนแล้วก็เรียกว่าเป็นการเล่นที่เละมากๆครับ ถึงพันวิวได้ยังไงผมก็ไม่ทราบนะ จนถึงปัจจุบันเนี่ย แต่ก็เอาเป็นว่ามันก็เป็นวิดีโอแรกที่ค่อนข้างจะเละเทะมากครับ แล้วก็ได้ลบหายไปจากช่อง MasterNova แล้ว แต่ผมก็ได้เก็บประสบการณ์เรื่อยๆครับ ทั้งการเล่นเกมแล้วก็การศึกษาเนื้อเรื่องเนี่ย จนได้กลายมาเป็นช่อง MasterNova ในปัจจุบันนี้แหละครับ แต่เนื่องจากที่ว่า Pure Talk ใน part นี้ครับ ผมให้กับเกม League of Legends ไม่ใช่ประวัติของ MasterNova นะ ดังนั้นแล้วเรากลับมาที่ตัวเกมกันดีกว่า ช่วงต่อไปที่ผมได้สัมผัสครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง moment การเปลี่ยนแปลงของผมเลยเนี่ย ก็คือในตอนที่ League of Legends Universe ครับได้เปิดตัวออกมา คือในสมัยก่อนนะ ถ้าเกิดใครอยากจะติดตามเนื้อเรื่องของ League เนี่ย เราครับต้องเข้าไปยังเพจของ Garena แล้วก็หรือไม่ก็เว็บไซต์ของ Garena นะ แล้วก็เข้าไปตรงตัวละครแชมเปี้ยนครับ มันจะมีประวัติอยู่ตรงท้ายสุดเลย ถ้าเกิดใครอยู่ในยุคนั้นเนี่ยจะเข้าใจ แต่ว่าตอนนี้นี่มันไม่ใช่แล้วครับ ตั้งแต่ที่ League of Legends Universe เนี่ยได้เปิดตัวออกมา เขาก็ได้เริ่มมีการแบบใส่เนื้อเรื่องใส่เรื่องสั้นต่างๆของ League เนี่ยเข้ามา บอกครับว่าตอนนั้นเนี่ยผมสิงใน League of Legends Universe เนี่ยมากกว่า YouTube ซะอีก ประจวบเหมาะกับที่ตอนนั้นครับมี skin อย่าง Star Guardian เข้าพอดีไอ้พวกแก๊ง Star Guardian ทั้งหลายเนี่ย แล้วก็ตัวของ Universe ครับก็ได้มีการลงเนื้อเรื่อง คือผมจำไทม์ไลน์เป๊ะๆไม่ได้นะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็มีอีเวนต์อย่าง Burning Tide เข้าพอดี คือตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครยังจำได้ครับ Burning Tide เนี่ยคืออีเวนต์ที่ใหญ่มากๆ มีทั้งการจัดงานจาก Garena เอง แล้วก็มีเรื่องของแจกมากมายในงานนั้น เนื้อเรื่องใหม่ อีเวนต์ใหม่ แล้วก็เรื่องของรูปแบบเกมใหม่ๆในลีกครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่าผมเนี่ยถูกใจมากๆ โดยเฉพาะเรื่องสั้นการตายของแกงแพงครับ มันตาตึงใจผมจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งผมก็ยังคงยกให้ Burning Tide เนี่ยคืออีเวนท์ที่ใหญ่ที่สุดของลีกอยู่นะ แต่ก็นั่นแหละครับ มันถือเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญของผมที่มีต่อเกมลีกนะ จากสมัยก่อนที่ผมสืบสานแค่ประวัติของตัวละคร ตอนนี้ครับผมก็เริ่มจะเริ่มสนใจเรื่องสั้นต่างๆของพวกเขาแล้ว คือตอนนั้นเนี่ยมันมีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นมากๆ เรื่องสั้นต่างๆ คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว แต่ลีกเนี่ยนะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมนั้นอยากจะอ่านหนังสือ อ่านนิยาย อ่านเรื่องสั้นต่างๆ ที่มันไม่ค่อยสั้นเท่าไหร่ของพวกเขา นั่นแหละครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นของ MasterNova ในเรื่องของการทำเนื้อเรื่อง และผมก็ได้เล่นเกมของพวกเขามาเรื่อยๆครับ ก็มีตัวละคร main มากมายเลยที่ผมนั้นผลัดเปลี่ยนกันไป main ตัวแรกของผมครับก็คือตัวของ Twisted Fate สมัยก่อนชอบเรื่องมายากลไพ่ไง ตัวต่อมาก็คืออาเซียครับ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่อาเซีย มันต้องเป็นเวลคอร์สก่อน เวลคอร์สเสร็จไปแล้วก็เป็นอาเซีย เป็นออเรียนโซจนปัจจุบันมาตกที่คาสดินครับ ก็จากที่ดูแล้วตัวละครส่วนใหญ่ที่ว่ามาเนี่ยมันก็เป็นพวก The Void กับชูริมาเท่านั้นเลยนะ ก็นั่นแหละครับ ชอบทางฝั่งทวีชูริมาน่ะ อ๋อ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง อีกหนึ่งจุดที่ผมชอบมากใน Universe แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่มันเข้ามา ในช่วงที่ผมม สี่ครับ หรือว่าน่าจะสองปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละ League of Legends ครับ ได้มีการอัปเดตแผนที่ใหม่ครับ ซึ่งตอนนั้นนี่ก็มาพร้อมกับตัวละครอย่างคามิลมั้ง ผมจำไม่ค่อยได้ คือตอนนั้นครับใน Universe ของ League of Legends เนี่ยได้มีการเพิ่มเติมสิ่งที่เรียกว่า map ออกมา เลยก็คือแผนที่ Runeterra นั่นแหละ ซึ่งจากแผนที่เก่าที่มันดูโบราณโบราณนะครับ เราก็ได้มาประสบพบเจอกับแผนที่ใหม่ที่เป็นแบบทั้งทวีปเลย ซึ่งตอนนั้นนี่คือชอบมากครับ คือแบบคือคือคือในคลิปเนี้ยมันจะมีเรื่องที่ผมนั้นชอบมากๆ ปะปนกันไปครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ผมชอบทุกเรื่องเลยก็ได้ แต่เอาเป็นว่าหลังจากที่ตัวลีกครับได้เปิดเผยแผนที่มาอย่างเงี้ย ผมนี่ก็เริ่มจะเป็นนักประวัติศาสตร์ของลีกอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่งครับ คือตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่ชอบเนื้อเรื่องไงก็แค่อ่านเนื้อเรื่องกับเรื่องสั้นเนี่ยเป็นกระสาย แล้วก็โฟกัสกับตัวเกมมากกว่า แต่พอดีว่าช่วงม สี่ ครับมันคือช่วงขา drop ของผมนะที่เริ่มจะเบื่อเกมอย่างลีกและทำให้ผมนั้นไปศึกษาเนื้อเรื่องของมันเนี่ยอย่างจริงจังแทน ก็เรียกได้ว่าทำหลายๆอย่างเลยครับ ตีความแอนิเมชันเสียงเพรียกแห่งพลังของ Ryze หรือแม้แต่การอ่านมังงะของ Ryze หรือแม้แต่การดูการ rework ของ Ryze เอ้ย ไม่เกี่ยว แต่จริงๆนะ Ryze นี่ก็เป็นตัวละครที่แบบ rework มาจะร้อยรอบแล้วมั้ง <laughs> ก็เอาเถอะนะอุตส่าห์เอามาจากชื่อของประธานบริษัท Riot ทั้งที แล้วก็อย่างที่บอกแหละครับว่าในช่วงม สี่ เนี่ยหรือช่วงที่ map มันมาใหม่เนี่ยผมก็เริ่มจะถึงจุดอิ่มตัวกับเกม League of Legends เริ่มมีการอ่านเนื้อเรื่องกับติดตามการแข่งมากขึ้น แล้วก็ฝีมือในเกมผมเนี่ยก็เริ่ม drop ลง แล้วถามว่าในปัจจุบันเนี้ยผมนั้นได้เล่นเกมลีกอยู่ไหม ถ้าเกิดพูดกันตรงๆก็คือไม่แหละครับ หลังจากที่เขาฉลองครบรอบ สิบ ปีมาก็มีเกมต่างๆมากมายที่ผมสนใจ โดยเฉพาะ Legends of Runeterra ครับที่มันกลายเป็นคอนเทนต์หลักในช่อง MasterNova ไปแล้ว แต่ผมก็ยังไม่ทิ้งนะ พวกอีเวนต์ต่างๆเนี่ยผมก็ยังไปเข้าร่วมกันมั่งอย่างประปรายนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เล่นแบบจริงจัง แปด ชั่วโมงเหมือนกับสมัยก่อนอีกแล้ว มันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของผมที่มีต่อเกมลีก ทีนี้เราจะมาพูดถึง Wild Rift กันมั่ง อย่างที่ผมบอกไปในช่วงต้นนะครับว่าแม้ว่าเขาจะปล่อย closed beta เนี่ยมา สามสี่ รอบแล้วก็ตาม ตัวของผมครับก็ยังไม่ได้เล่น อ่ะ และถามว่าผมเศร้ามากไหม บอกเลยครับว่าไม่ค่อยเศร้าเท่าไหร่ เพราะว่ายังไงซะในตอนนี้ครับผมก็ยังอยู่ช่วงม หก อยู่ยังคงต้องทำงานในโรงเรียนมากกว่า ถ้าเกิด Wild Rift เข้าเนี่ยอาจจะหนักมือไปหน่อยนะ เอาเถอะ แต่การมาถึงของ Wild Rift ครับมันก็เปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างไปนะ เกม League of Legends สมัยก่อนที่มีคนพูดกันไม่ค่อยหนาหูเท่าไหร่ ตอนนี้นี่ก็เริ่มมีคนให้ความสนใจกันมากขึ้น คือก็ต้องเข้าใจแหละว่าแม้ว่าจะติดชื่อว่าเป็นเกม โมบ้า อันดับหนึ่งของโลก แต่คนไทยนั้นก็ค่อนข้างจะโฟกัสกับ Dota หรือว่าโฟกัสกับเกมแนวอื่นมากกว่า เรียกได้ว่ากระแสของ League of Legends ในสมัยก่อนเนี่ยคือมันเบาบางมากๆครับ การแข่งส่วนใหญ่ถ้าเกิดไปเทียบกับ Wood อาร์ โอ วี ตอนนี้มันก็เรียกว่าสู้กันไม่ได้เลยนะสำหรับไทย แต่ก็ช่างมันเถอะครับ ในตอนนี้ League of Legends Wild Rift ก็ได้มาสู่มือของชาวไทยแล้ว ก็ยินดีครับสำหรับคนที่ได้โค้ดเบต้าแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ไม่ได้ด้วยนะ แต่อย่าไปซื้อรหัสอะไรจากใครนะครับ เพราะว่า Riot เนี่ยเขาเอาจริงนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการแบนเนี่ย ก็หวังว่าทุกคนนั้นจะได้เล่น Wild Rift กันด้วยวิธีที่ถูกต้องนะครับ ทีนี้เราออกทะเลไปไกลละ กลับมาพูดถึงเรื่อง Wild Rift กันดีกว่า การมาถึงของ Wild Rift ครับ มันทำให้ผมนั้นรู้สึกตื้นตันแล้วก็ดีใจมากๆ คือสำหรับคนที่แบบอยู่กับ League of Legends มาตั้งแต่ patch สาม ตั้งแต่ซีซั่นสาม ดำเนินซีซั่นสี่ จนมาถึงซีซั่นสิบ ในปัจจุบันเนี้ย มันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกยินดีแบบไม่มีอะไรจะพูดจริงๆอะ การที่เราเห็นเกมเกมหนึ่งเติบโตจากที่มันแบบไม่ค่อยมีใครพูดกัน จนในตอนนี้ครับก็มีคนรู้จักเกม League of Legends เนี่ยมากขึ้น เรียกว่าไปไหนมาไหนนะครับ ก็เห็นแต่คนที่ได้เล่น Wild Rift กันเนี่ยผมก็รู้สึกซาบซึ้งใจในระดับหนึ่งอะนะ เศร้าแปลกๆ อาจจะคิดไปเองก็ได้ แต่ผมก็ยังเอาใจช่วยอยู่นะ หวังว่าเกม Wild Rift เนี่ยจะมีหน้ามีตาแล้วก็สามารถยกตัวเองขึ้นมาเป็นเกมที่คนไทยหลายๆคนรู้จักได้นะครับ แต่เอาจริงๆนะผมก็เริ่มจะหายห่วงได้เปราะหนึ่งครับ เพราะว่าตัวของ Riot เนี่ยก็ได้เพิ่มภาษาไทยให้กับเกมของเขาครับ แม้ว่าจะเป็น closed beta ก็ตาม เรียกว่าเป็นข่าวดีนะ ถ้าเกิดตัวของ Riot เนี่ยการจะเจาะตลาดไทยจริงๆเนี่ยผมว่าเขาทำได้แหละ ก็ต้องรอชมกันต่อไปครับว่าอนาคตของ Wild Rift ที่ทุกคนกำลังรอคอยเนี่ยมันจะเป็นเช่นไรนะ แต่อีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมอยากพูดและผมต้องพูดด้วย จากที่ผมไปเห็นในกลุ่มของ community ใน Facebook ต่างๆ รวมถึง action ต่างๆของคนในช่องจินวารุนะ ผมก็รู้สึกกังวลเล็กน้อยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เล่น Wild Rift เอาเป็นว่าแม้ว่าเราจะไม่ได้เล่นเนี่ยเราก็อย่าพาลนะ อย่าไปด่ากราดผู้พัฒนาหรือว่าอย่าไปมองโลกในแง่ลบซะจนแบบใครที่เล่น Wild Rift เนี่ยผมจะไม่ติดตามเนี่ยอย่าทำนะครับ เรามาช่วยสร้างสังคมดีๆให้กับตัวเกมของเขากันดีกว่าเนาะ เผื่อว่าตัวของ Riot นะครับจะได้เห็นถึงความดีใน Community Thailand ก็จะส่งสิทธิพิเศษหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมายังประเทศไทยก็ได้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Pure Talk ใน part ที่สามนะอาจจะเป็นการพูด Pure Talk ที่แบบหลุดธีมกันไปเรียกว่า Pure Talk สามครั้งนี่ก็แทบจะไม่ได้ตรงธีมเลย คืออย่าง Pure Talk part แรกเนี่ยเราพูดเหมือนกับแบบเราอ่านให้ฟังอะส่วน Pure Talk part สองเนี่ยเราก็แบบพูดเหมือนกันการเล่านิทานเนาะแต่ Pure Talk part สามนะครับในที่สุดมันก็กลายเป็นพอดแคสต์ในความคิดของผมสักที แต่ก็นั่นแหละ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังอยู่ฟังมาถึงจุดๆนี้ และถ้าเกิดมีข้อให้ผมนั้นแก้ไขหรือว่าข้อติชมอะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์กันอย่างสุภาพได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ในตอนนี้ครับ MasterNova ของเรานั้นมี Discord แล้ว ในนามของ Cosmic Realm ถ้าเกิดใครนะครับสนใจอยากจะไปติดตามเนื้อเรื่องหรือว่าชีวิตประจำวันของผมเนี่ย ก็สามารถไปอยู่สิงได้นะครับในมิติแห่งจักรวาลในที่แห่งนั้นเลย ประตูสู่ Cosmic Realm ครับอยู่ที่ Description ด้านล่างแล้ว ก็สามารถไปติดตามกันได้นะ แล้วก็ก่อนที่เราจะจากกันไปครับ ผมมีคำถามที่อยากจะถามทุกคนหน่อย พวกคุณเหล่า Summoner ครับ รู้จักเกม League of Legends เนี่ยได้อย่างไร รักเกม League หรือว่าไม่ชอบเกม League เนี่ยที่ตรงไหน สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวผมไปตามอ่านนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to share your past อย่าลืมเล่าเรื่องที่น่าสนใจ ให้กับทุกคนนะครับ